ดินทรายที่มีชั้นดานอินทรีย์ ดินทรายที่มีชั้นดานอินทรีย์ หมายถึง ดินที่พบชั้นดานแน่น แข็ง ภายในความลึก หนึ่งร้อย เซนติเมตรจากผิวดิน ลักษณะของดินทรายที่มีชั้นดานอินทรีย์ คือมีชั้นดินบนที่มักมีเนื้อดินเป็นดินร่วนปนทราย ส่วนชั้นดานที่พบเป็นดานแข็งมาก ไม่สามารถทุบให้แตกได้โดยง่าย ซึ่งชั้นดานนี้จะแข็งมากในช่วงฤดูแล้ง ปัญหาของดินทรายที่มีชั้นดานอินทรีย์ คือถ้าพบชั้นดานแข็งในระดับตื้นกว่า ห้าสิบ เซนติเมตรจากผิวดิน จะส่งผลกระทบต่อการปลูกพืชมาก เนื่องจากรากพืชชอนไชได้ยาก ทำให้พืชมีพื้นที่หาอาหารน้อย การไหลซึมของน้ำ และการถ่ายเทอากาศในดินผ่านชั้นดานได้ยาก วิธีแก้ปัญหาดินทรายที่มีชั้นดานอินทรีย์ ทำได้โดยการปลูกหญ้าแฝก เพื่อปรับปรุงดินที่มีชั้นดาน หรือการไถทำลายชั้นดาน โดยการไถระเบิดดาน การกระจายตัวของพื้นที่ดินทรายที่มีชั้นดานอินทรีย์ พบมากบริเวณจังหวัดที่อยู่ติดฝั่งทะเลทั้งภาคใต้และภาคตะวันออก